นี่นะคะ อาจารย์จริงๆอ่ะเวลาต่อก็คือจะต้องวัดก่อนนะคะ พวกขั้วบวกขั้วลบเนี่ยให้ถูกต้อง นี่ อ่ะ
แบตเตอรี่ถูก
แบตเตอรี่ถูกต้องนะคะ อาจารย์แบบนี้
อ่ะหยุดก่อนหยุด
โอเคอาจารย์แล้วก็พอวัดเสร็จเนี่ยเราก็ต้องมาต่อแบตเตอรี่นะคะ
ต่อแบตก่อนเสมอ
อ่ะ ต่อก่อนทุกครั้งเลย
อันนี้ชั่วคราวนะครับชั่วคราวถึงทำอย่างนี้ได้ถ้าต่อใช้จริงห้าม หน้าจอจะขึ้นใช่ไหม
อ่ะโอเค อ่ะพอต่อเสร็จนะคะ อาจารย์หน้าจอมันก็จะขึ้น นี่นะคะ อาจารย์หน้าจอจะขึ้นแบบนี้เลย เห็นไหม
อ่ะเสร็จแล้วต่อไป
อ่ะเดี๋ยวนี่นะคะ อาจารย์วัดแผงก่อนนะคะ ก็คือต่อไม่เกินห้าสิบแอมป์นะคะ อาจารย์
แต่โวลต์อะโวลต์มันต้อง โวลต์ของ โซล่าหนึ่งแผงก็ไม่เกินสี่สิบโวลต์ครับ
ค่ะ ต้องไม่เกินสี่สิบโวลต์นะคะหนึ่งแผงแบบนี้
อืม หนึ่งแผงที่เป็นระบบยี่สิบสี่นะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
อ่ะโอเคโวลต์ถูกไม่เกิน
Line
เปิดได้
ค่ะ เปิดได้นะคะอาจารย์ แล้วก็มาดูหน้าจอเนี่ย ตอนเนี้ย เครื่องมันก็จะทำงาน มันก็จะไม่มีการช็อตอะไรเลยนะคะ อาจารย์ เนี่ย หน้าจอมันก็จะแบบนี้เลย พอหน้าจอแบบเนี้ยปกติอะ เห็นไหมคะ มันก็จะทำงานได้ มันก็จะไม่พังนะคะอาจารย์
อืม อ่ะต่อหยุดก่อน อืม
นี่นะคะ
อืม
อาจารย์ ไฟโซล่าเนี่ยคือต้องวัดก่อนแบบนี้นะคะ
ก่อนต่อครับ
ก่อนต่อเข้าเครื่องนะคะ นี่ แล้วก็ไปดู แบบนี้ทุกครั้งนะคะอาจารย์
เนี่ยนะ ขั้วบวกขั้วลบ
ขั้วบวกขั้วลบอะค่ะ
ต้องถูก
ต้องวัดให้ถูกนะคะ แล้วก็ต่อเข้าเครื่อง